ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะปาล์มก็จะมาพูดถึง My Favorite ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ อาจจะมาช้านิดนึงปกติอาจจะมาก่อนสิ้นเดือนคือนานมากๆนะคะ แต่วันนี้ก็เพิ่งมีโอกาสว่างนะคะ หยุดงานก็เลยมาอัดให้น้องๆหลายคนที่พี่ปาล์มพี่ปาล์มพี่ปาล์ม my fav เดือนนี้มีไหมคะ มีแต่ว่าช้านิดนึงนะลูก สิ่งที่เป็น my fav ของปาล์มในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งบอกว่าไม่เยอะแต่ก็ไม่น้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวขอเริ่มกันที่สกินแคร์ก่อนนะคะ ซึ่งสกินแคร์ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ปาล์มใช้และชอบมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันค่ะ ตัวแรกเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่หาซื้อได้ใน 7-Eleven นะคะ Smooto Lemon C Acne Plus White Serum นั่นเองนะคะ อันนี้มีขนาด 10 กรัมในราคา 49 บาทค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะปาล์มใช้แล้วชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันนะคะทำให้รอยสิวรอยแดงรอยดำของปาล์มเนี่ยจางลงไวมากๆเลย คือแบบว่าไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ หลายๆคนแบบพี่ปาล์มไปอยู่ที่ไหนมาไม่เคยใช้ คือปกติพี่จะใช้สมูโตะรุ่นอื่น รุ่นที่เป็นมะเขือเทศนะ แล้วทีนี้พี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมะเขือเทศเนี่ยมันเอาหน้าฉันไม่อยู่แล้วนะคะ ฉันต้องการความแรงมากกว่านี้ ก็เลยสอยตัวนี้มาแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันจางลงไวมากๆนะคะ แล้วก็ซึมไวด้วยค่ะ ราคาถูกด้วยนะคะ เดือนนี้ใช้ไป2ซองแล้วนะคะ คือใช้ค่อนข้างเยอะใช้ทั่วหน้าเลย แล้วก็แบบว่าประสิทธิภาพดีดีคุณภาพดีดีทำไมราคามันถูกมากอยากให้เขามีเป็นหลอดเป็นขวดอะเพราะว่าซื้อแบบซองถึงมันจะพกพาง่ายแต่บางทีมันก็ไม่ค่อยสะใจแล้วเท่าไหร่และอย่างที่2ที่มันชอบนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเจลแต้มสิวจากจุฬาเฮิร์บค่ะ Marigold Acne Gel นะคะ อันนี้เป็นเจลดาวเรืองนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณน้องดาวเรืองคนสวยคนนี้นะคะ เขาก็มีความโด่งดังมากๆเลย ทั้งใน Twitter อินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ว่าปาล์มเพิ่งมีโอกาสได้ใช้ คือปกติเนี่ยใช้เจลมะรุม แล้วเจลมะรุมเนี่ยมันดีมากๆเลยนะคะ ถ้าใช้คู่กันก็จะยิ่ง happy เจลมะรุมเป็นแบบนี้นะคะ คือเขาปกติเขาจะให้ใช้คู่กันไง แต่เนื่องจากว่าปาล์มเป็นคนที่สิวไม่ค่อยเกิดหัว แล้วเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสิวที่มีหัว แล้วก็เลยไปซื้อมาแล้วแบบชอบมาก สิ่งหนึ่งที่ชอบเวลาทาแล้วแสบมากแสบสะใจมาก คือเป็นคนซาดิสนิดนึงอะนะ คือมันจะแบบแสบแล้วมันคือแบบรู้สึกว่ามันได้ ทำให้สิวตรงนั้นมันหายไวขึ้น เพราะว่ามันเกิดปฏิกิริยาแสบๆคันๆบนใบหน้าเรานะคะ แล้วมันก็ทำให้หายไวจริงๆ คือมันจะแห้งตัวยุบตัวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้นะคะ ถ้าทาครีมจะต้องทาครีมที่เป็นมอยเจอไรเซอร์นะ ไม่งั้นหน้าเราจะแตกเป็นขุยได้เวลาเราทาแป้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอันนี้คือถูกและดีจริงๆ ถ้าใช้คู่กับเจลมารุม หรือว่าใช้คู่กับไอตัวสมูโตะตัวนี้ก็จะยิ่งทำให้หน้าเรามีความกระจ่างใสไวขึ้น คือชอบจริงๆแล้วค่ะ ถูกม กมาต่อกันที่ makeup กันบ้างนะคะ สิ่งแรกที่ปามชอบทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นลูกรักของปามก็คือรองพื้นจาก Sivanna Color นะคะ รุ่น Matte Nude Foundation ตัวนี้เลยนะคะ ปามใช้เป็นเบอร์ 23 นะคะ กล่องมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มีความเรียวๆเล็กๆนะคะ แล้วก็ ขวดก็จะเป็นขวดแก้วนะคะ คือวันนี้เนี่ยปาล์มก็ใช้บนหน้านะคะ สังเกตเลยว่าหน้ามีความเรียบเนียนมากๆนะคะ ไม่ว่าจะใช้กับแป้งอะไรก็มีความเรียบเนียนคือดีมาก ปกปิดคุมมันกันน้ำกันเหงื่อค่อนข้างโอเคเลย เรียบเนียนผิวสวยไม่หนักหน้า happy แล้วก็คือดู packaging สวยงาม เรามีการรีวิวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวหาย้อนดูได้นะคะ ที่รีวิวจ้านะคะ เพิ่งรีวิวไปเมื่อ 2-3 คลิปที่แล้วเองมั้ง แล้วก็เป็นลูกรักจริงๆ คือตอนนี้ถ้าใครถามว่าพี่ปาล์มรองพื้นอะไรที่พี่ปาล์มชอบ พี่ปาล์มแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ แต่ถ้าต้องการงานแบบ full coverage กันน้ำกันเหงื่อโพดๆพี่ปาล์มก็ยังรู้สึกว่ายกให้ตัวโพลีตัวนี้อยู่ดีนะคะ คือโพลีตัวเนี้ยมันดีมากแต่ข้อเสียคือมันจะติ่งชมพูเห็นปะเห็นความแบบติ่งชมพูกับติ่งเหลืองไหมแตกต่างกันมากนะคะ แต่ว่าพี่ปามใช้ได้ทั้งคู่นะ แต่ถ้าใครต้องการกันน้ำกันเหงื่อสงกรานต์หนาๆหนักๆเอาตัวนี้ แต่ถ้าใครต้องการงานแบบเบาๆกันน้ำกันเหงื่อได้พอประมาณคุมมันอะไรเงี้ยก็เป็นตัวนี้นะจ๊ะแป้งในเดือนนี้ที่ปามใช้แล้วชอบนะคะ ก็คือว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ใช้แป้งใหม่อะไร ก็เลยไปค้นกรุแล้วปรากฏว่าชอบตัวนี้ก็คือแป้งจากโบนี่นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นแป้งโบนี่นะคะ ซึ่งสภาพก็จะเกลอะกรังนิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้จริงใช้จังไม่มี sponsor นะจ๊ะ แล้วก็มีการ hit pan เรียบร้อยแล้ว สีที่ปามใช้น่าจะเป็นเบอร์ 23 หรือเบอร์ 2 นี่แหละนะ ตัวนี้กลับมาชอบอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยเป็น my favorite ไปเมื่อปีที่แล้วเนาะ แล้วก็ช่วงเดือนไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ คือตัวนี้เนี่ยมันมีบางวันที่ปามรู้สึกว่าปามขี้เกียจแต่งหน้า ปามไม่อยากลงคอนซีลเลอร์ ไม่อยากลงรองพื้น ไม่อยากลง base อะไรเลย คือขี้เกียจก็เลยใช้ตัวนี้ตัวเดียว แล้วมันอยู่รอดตลอดทั้งวัน happy มากปกปิดคุมมันกันน้ำกันเหงื่อพอสมควร แต่ปามชอบเรื่องที่ว่ามันเบลอรูขุมขนได้กริบจริง แล้วก็แบบกริบมากๆอ่ะ ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบแล้วก็ใช้เกือบทุกวันในเดือนนี้นะคะ คือ happy มากๆเลย ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ถ้าซื้อใน Shopee แบบบางร้านก็ 220 เองนะคะ ก็ลองดูนะ ต่อมาเป็นงานคิ้วค่ะ งานคิ้วในเดือนนี้ปามชอบอยู่ 2 ตัวค่ะ ตัวแรกเป็นตัวที่เรารู้จักกันมาเนิ่นนาน และก็เพิ่งไปซื้อมาแล้วก็ชอบอีกแล้วนะคะ ตกหลุมรักอีกแล้วก็คือตัวนี้เลย Brow Up นั่นเองนะคะ เป็นแบบว่าหัวเจลเจลนะคะ ซึ่งถ้าเกิดหมุนแล้วมันจะเอาลงไม่ได้นะ คือตัวนี้นะกันน้ำกันเหงื่อเขียนง่ายติดทนโพดโพดไอตัว Coslook เนี่ยเราพูดกันบ่อยแล้วเรื่องการเป็น my favorite เพราะว่าเมื่อไหร่ที่หยิบใช้ก็ยังเป็น my favorite อยู่เหมือนเดิม ก็คือว่ามันดีมากอะแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันหมดไวก็จะแบบหมดอีกแล้วเหรอ ฉันต้องไปซื้ออีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่สองที่ปามใช้แล้วชอบก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือ Brow Witch นะคะจากคุณน้องฉัตรช่างแต่งหน้าชื่อดังของประเทศไทยนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสีที่เข้มที่สุดนะคะ ปามชอบด้านนี้มากด้านเมจิกเพราะว่ามันเขียนง่ายแล้วมันเป็นสีน้ำตาลที่แบบ ดีดีปาล์มเอามาทำทั้ง liner นะคะอายไลเนอร์และที่เขียนคิ้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเห็นปะปาล์มก็จะเอามาเขียนแบบช่วงปลายหางคิ้วเพื่อให้มันมีความคม มีความเฉี่ยวอะไรมากขึ้น มาสคาร่าปาล์มพูดตรงๆว่าเอามาแบบปัดขนตาด้วยนะเอามาทำทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นคิ้วดัดขนตาแล้วมันกันน้ำกันเหงื่อสุดๆ ชอบมากๆราคาก็ถูกมากด้วย คือกำลังงงว่าพี่น้องฉัตรเขาใช้นวัตกรรมอะไรในการทำที่เขียนคิ้ววะ ทุกอย่างที่เขาใช้ ทุกอย่างที่เขาผลิตอ่ะ มันเป็นอะไรที่กันน้ำกันเหงื่อสุดๆเลย คือดีมากแล้วก็ชอบมากนะคะ ในเดือนนี้เขียนคิ้วก็เลยชอบเป็น 2 ตัวใช้คู่กันแล้ว ติดทนกันน้ำกันเหงื่อต่อย Body Combat ก็ไม่ไหล คือว่ายน้ำก็ไม่ไหล โอ้โห ดีมากๆ สงกรานต์อยากแนะนำเลยคู่นี้happy จริงๆ งานตาอีกอย่างหนึ่งซึ่งก็ไม่ใช่makeup แต่ว่าเป็น accessory นะคะ เป็นอุปกรณ์เสริมนั่นเองก็คือขนตาปลอมนั่นเองนะคะ นี่ขนตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่มียี่ห้อ แต่อันนี้ซื้อจากร้านพี่มุก เดี๋ยวลิงก์ร้านพี่มุกไว้ให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์นี้นะคะ แล้วก็จะมีความเป็นธรรมชาติฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมากๆนะคะ เดี๋ยวปาล์มจะขึ้นรูปที่ปาล์มติดให้ดูนะคะ ว่ามันมีความแบบธรรมชาติมาก ฟุ้งฟิ้งมาก สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงรู้สึกว่าจะราคาแพ็คละ 89 บาท แล้วได้มา 5 คู่เลยค่อนข้างคุ้มค่านะคะทุกคน 5 คู่เลย แต่ว่าปาล์มเป็นคนที่ใช้ขนตาปลอมลักษณะแบบนี้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งนะคะ ไม่ได้ใช้ซ้ำอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าวันนั้นใช้แค่อัดวิดีโอก็จะใช้ซ้ำแต่ถ้าใช้ออกไปข้างนอกเนี้ยปาล์มก็จะไม่ใช้ซ้ำนะคะ มาที่งานตากันบ้างนะคะอายแชโดว์เดือนนี้ที่ปาล์มชอบก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นอายแชโดว์จากยี่ห้ออันนี้หรือเปล่า Memonism นะคะ อันนี้ซื้อได้จาก Union Mall ดู packaging ด้านในมีความสวยงามมากเป็นลายหินอ่อน แล้วก็เป็นสีแบบทองทองนะคะ เขาไม่ได้แจ้งเบอร์มานะ แต่ว่าปามใช้แล้วชอบมากนะคะ แล้วก็สีแบบถูกจริตปามมาก ใครชอบโทนน้ำตาล หรือว่าโทนไวน์แดงอะไรเงี้ยก็สอยมาได้ ขนาดว่าปามเป็นคนไม่ชอบโทนน้ำตาลยังใช้แล้วใช้เกือบทุกวันเลยปามใช้สีนี้คู่กับสีนี้นะคะ แล้วก็ตบลงด้วยสีนี้ คัดเบ้าด้วยสีนี้อะไรเงี้ย ไฮไลท์ด้วยสีนี้คือชอบมากเดี๋ยวสวอชให้ดูจะแบบรู้เลยว่าแบบสีมันแน่นมาก ดูดิ เห็นปะสีแน่นมากแล้วก็smooth มากติดทนมาก ไม่มีการตกร่องใด ๆ เลยนะ พูดเลยว่าไม่ตกร่องคือปามแต่งหน้าตั้งแต่ 11 โมงยัน 4-5 ทุ่มก็ยังติดทนคือแบบติดทนดีมาก ถ้าถามนะปามชอบมากกว่าตูตูอีกอะอันนี้ซื้อได้ที่ Union Mall นะคะ ลองหาดูมันมี 2 สีแต่อีกสีหนึ่งมันจะสีลักษณะเหมือนแบบแฟนซีนิดนึงปามสอยสีนี้มาในราคา 200 บาท คือปกติร้านหน้าร้านเขาขาย 250ปามไม่แน่ใจว่าใน Shopee มีไหมก็ลองหาดูนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยชอบจริงใช้ทุกวันใช้ทุกวันกว่าตูตูอีกอะคือเหมือนแบบลืมตูตูไปได้เลยเพราะตูตูมันจะตลับหนากว่าตลับหนักกว่า <laughs> ก็เลยชอบอันนี้มากกว่าแล้วแบบปกติเป็นคนไม่แต่งตาสีน้ำตาล แต่พอเจออันนี้แล้วเฮ้ยยอมจริงชอบมากจริงมาที่งานลิปในเดือนนี้นะคะ ลิปในเดือนนี้ปามชอบเป็นเจ้าสองตัวนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นลิปจาก Ustar นะคะ จริงๆมันเป็นแบบเดียวกันแหละค่ะ อันนี้ก็คือเบอร์ 3 และเบอร์ 5 นะ ที่ปามสอยมาชอบมากๆคือใช้ทุกวันจนตอนนี้มันหมดแล้วนะคะ แล้วก็หาซื้อไม่ได้ในเซเว่นแถวบ้านปาม เดี๋ยวคงต้องไปซื้อแถวที่ทำงานคือชอบมาก มันเป็นเนื้อมูส เนื้อครีม แล้วมีความติดทนที่ค่อนข้างโอเค คือปามเป็นคนไม่ชอบเนื้อ matte ต้องบอกก่อน บางคนแบบว่าใช้แล้วไม่เห็นชอบเลยไม่เห็นติดทน คือปามนะคะ ปามส่วนตัวปามไม่ชอบเนื้อ matte ปามไม่ชอบความติดทนตลอดทั้งวัน ปามรู้สึกว่า ปามเป็นคนชอบเติมลิปอะนะคะ คือปามชอบความสบายปากมากกว่า เพราะถ้า matte เนี่ยมันจะแห้ง แล้วมันจะทำให้ปากปามแบบขยับเขยื้อนไม่ได้ แต่อันเนี้ยมันจะทำให้ปากปามแบบมันสามารถขยับเขยื้อนได้ไม่ได้แห้งกรอบอะไรนะคะ แล้วสีค่อนข้างติดทนที่ค่อนข้างโอเคกำลังดีไม่ได้อะไรมากมาย คือปามเอามาทาแก้มด้วยนะคะ บอกเลย และอย่างสุดท้ายในเดือนนี้ที่ปามใช้แล้วชอบนะคะ ก็คือครีมรักแร้ค่ะ ครีมรักแร้จากยี่ห้อ Clinic Care นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทุกคนน่าจะเคยเห็นกัน อันนี้เป็น กระป๋องเก่าตลับเก่าดูความใช้จริงนะคะ ชอบมากๆเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นอันใหม่ซึ่งก็ยังเต็มอยู่นะคะ นี่อ้าวยังเต็มอยู่แบบนี้นะคะ สาเหตุที่ปามชอบตัว Clinic Care เนี่ย เพราะว่าปามเป็นคนอ้วนเนาะ คนอ้วนหลายๆคนก็จะมีลักษณะเหมือนกันว่ารักแร้จะมีการเสียดสี และจะมีอาการปืดๆ ไม่ได้ดำหรอกจะเป็นปืดๆอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็บางทีเราก็ไม่สบายใจอะ ถึงแม้ว่าเป็นคนใส่เสื้อผ้าปิด แต่บางทีเราก็ไม่รู้สึก บางทีใส่เสื้อผ้าลักษณะเหมือนแบบแขนยาว แต่ว่ามัน จะแบบเห็นด้านในอะ เข้าใจไหม แล้วบางทีเราก็จะไม่มั่นใจอะไรอย่างงี้ เราก็ใช้ซื้อตัวนี้มาใช้ คือตัวนี้มีความกลิ่นหอมมาก ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ อันนี้ซื้อเอง อันนี้ราคา 170 บาทมั้ง หรือ 150 นี่แหละ ซื้อมานะคะ แล้วคือมันกลิ่นหอม มันทำให้รอยปื้ดๆของปามมันค่อยๆกระจ่างใส ค่อยๆจางลงนะคะ และที่สำคัญคือกลิ่นมันจะอยู่ติดกายอยู่ตลอดเวลา คือมันเหมือนว่าเป็นโคโลนได้เลย แต่ว่าช่วยบำรุงนะคะ หนังกงหนังไก่อะไรเงี้ย เห็นเขาบอกก็ช่วย แต่ปามก็มีหนังไก่เล็กน้อย แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะช่วยอะไร แต่ว่ามันจะช่วยเรื่องความเป็นปืดๆ ให้มันเหมือนแบบจางลงอะไรเงี้ย ก็เลยค่อนข้างชอบ แล้วก็ซื้อตุนนะคะ อันนี้ซื้อได้หลายร้าน เพราะว่าปามอะ search ใน Shopee คุณ search เลย เอา search เลย Clinic Care หรือว่าครีมรักแร้ขาว คุณจะเจออันนี้เต็มไปหมด แล้วคุณก็ไปเลือกซื้อ บางร้านขาย100กว่าบาท 120 อะไรอย่างเงี้ย คือมันมีหลายขนาด อันนี้ปามซื้อมา 15 กรัมนะคะ ปามไม่ขอแนะนำร้าน คุณไป search เอาเองนะ บางทีก็ไปหาเอาเองบ้างเถอะค่ะ
โอเค
และนี่ก็คือ my favorite ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ปามก็ใช้แล้วชอบหลายตัว แล้วก็เป็นสิ่งที่ปามรู้สึกว่า เฮ้ย มันดีจริงๆนะ อะไรอย่างเงี้ย คือ มันใช้แล้วมันชอบ มันอินมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปามจะทำคลิปใช้แล้วไม่ชอบในแต่ละเดือน ซึ่งอาจจะออกไม่ทุกเดือน เพราะว่าก็ไม่มีของที่ใช้แล้วชอบหรอก อันนี้ขอเมาส์กันท้ายคลิปหน่อย มันจะมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ มาคอมเมนต์บอกว่า ฉันเห็นเธอประมาณแบบใช้แล้วก็ชอบทุกอย่างอันไหนดีก็บอกว่าดีอันไหนไม่ดีก็บอกว่าดีเอ้าก็ฉันใช้แล้วชอบฉันไม่ได้ตังค์เลยนะอะไรที่ฉันมาพูดเนี่ยฉันไม่ได้ตังค์สักบาทฉะนั้นฉันไม่จำเป็นต้องเชียร์แล้วคือทุกอย่างที่ฉันใช้ก็ต้องชอบปะวะถ้าไม่ชอบเดี๋ยวก็บอกเองว่าไม่ชอบซึ่งปกติถ้าอันไหนที่ปาไม่ชอบมันก็จะบอกในคลิปเลยว่ามันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่ายังไงก็ให้ทุกคนเนี่ยลองไปหาดูเองลองไปใช้ดูคืออะไรที่ปามพูดแบบนี้เพราะว่าเป็นการ protect ตัวเองถ้าเกิดเขาฟ้องฉันแล้วแกจะมาช่วยฉันไหมแกก็ไม่ได้ช่วยเรื่องตังสำหรับการจ้างทนายฟ้องร้องฉะนั้นปามก็ต้อง protect ตัวเองปะและอะไรที่ไม่ดีปามก็บอกในคลิปไงว่าเฮ้ยสำหรับตัวปามว่ามันไม่โอเคก็แปลว่ามันไม่ดีแกจะให้ฉันพูดอย่างนี้เหรอรองพื้นอันนี้มันห่วยแตกมากอย่าไปซื้ออย่าไปใช้อะไรอย่างเงี้ยโหถ้าเกิดว่าฉันพูดอย่างนี้ฉันโดนฟ้องขึ้นมาจะทำยังไงแกช่วยฉันได้ไหมก็ไม่ได้ วันนี้เดี๋ยวปามลาทุกคนไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน EP หน้าเนาะว่าในเดือนมีนาคมจะใช้และชอบอะไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามใน IG Twitter Fanpage ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย